ผ่อนเบาผ่อนสบายนะครับที่ภูมิใจนำเสนอมากๆกับรถ ECO CAR ราคาถูกและที่สำคัญนะครับผมเป็นรถที่เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้คันนี้ราคาถูกสภาพสวยน่าใช้เพราะคันนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน่าเป็นเจ้าของมากแค่ไหนกับคันนี้เลยครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับรถสวยรถดีต้องที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ต้องบอกว่าวันนี้นะครับฟิลมีอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอมากๆกับรถ ECO CAR ราคาถูกผ่อนเบาผ่อนสบายนะครับและที่สำคัญนะครับผมเป็นรถที่เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้เพราะคันนี้นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสุดๆได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวมาดูกันนะครับว่าคันนี้ราคาถูกสภาพสวยน่าใช้น่าเป็นเจ้าของมากแค่ไหนกับคันนี้เลยครับผมวันนี้นะครับฟิวอยู่กับรถ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับผมเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้สภาพภายนอกต้องบอกว่าใหม่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าใช้งานมา ค่อนข้างน้อยคือไม่ได้สมบุกสมบันเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้สภาพสวยเลยนะครับด้านนอกถามว่ามีรอยสะเก็ดหินไหมมีนิดหน่อยเป็นปกติของการใช้งานนะครับผมแต่ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดขนาดนั้นสำหรับรุ่นนี้นะครับผมที่บ้านฟิลเนี่ยมีใช้หนึ่งคันนะฮะสำหรับที่บ้านนะครับผมจะมีกระบะมีรถเก๋งก็เลยเลือกใช้เป็น MITSUBISHI ATTRAGE ต้องบอกว่าคือเราใช้จริงเนี่ยต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะก็เหมาะกับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดอยู่แล้วรถ ECO CAR ด้านนอกของตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime นะครับสำหรับ Mitsubishi ต้องบอกว่าคันนี้รุ่นนี้นะครับผมให้ออปชันหรือฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูภายในนี่คือด้านนอกของตัวรถนะครับคุณผู้ชมนี่ นะมีไฟตัดหมอกไฟ Daytime มาให้ด้วยนะครับไฟหน้าเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับเป็นล้อกระทะนะสำหรับคันนี้เป็นล้อกระทะคุณผู้ชม นี่ นะครับขอบ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ ขอบ สิบสี่ นะสำหรับคันนี้ ยางใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับคันนี้ด้านนอกตัวรถต้องบอกว่ามองด้วยสายตาเปล่าของเราเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้สวยเพราะอะไรเพราะว่าด้านนอกของตัวรถนะครับผมร่องรอยการใช้งานเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับฟิวบอกก่อนเลยว่าตำหนิมีนิดหน่อยก็จะเฉพาะขอบประตูแหละเวลาที่เราเปิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับสีมันจะถลอกนิดหน่อยตัวนี้สามารถเก็บงานได้นะเพราะรถฟิวเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสามารถแต้มสีเก็บงานเก็บรายละเอียดของตัวรถให้ได้นี่คือด้านหลังของตัวรถครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวฟิวจะเปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระให้ดู ว่าคันนี้เนี่ยกว้างขวางขนาดไหนสำหรับคันนี้นะครับ MITSUBISHI Attrage นะครับผมด้านหลังของตัวรถห้องเก็บสัมภาระถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว ใส่ของได้เยอะเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับกระเป๋าเดินทางได้ถึง สี่ใบเลยทีเดียวนะครับผมนะ ใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับนี่คือยางอะไหล่พร้อมกับอุปกรณ์ชุดแม่แรงนะครับมาพร้อมสำหรับคันนี้เลยนะนะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังของตัวรถสังเกตที่สีของตัวรถเลยนะครับเดิมๆนะครับนี่น็อตนะฮะคุณผู้ชมมาที่ตัวน็อตหน่อยนะครับสำหรับน็อตคันนี้น็อตเดิมไม่เคยขยับนะรับประกันเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมานะครับ เพราะว่าก่อนซื้อทุกคันเนี่ยตรวจสอบมาอย่างดีเลยแหละนะครับก็จะมีร่องรอยของการใช้งานนิดหน่อยนะครับตรงพลาสติกด้านหลังของตัวรถนะครับมีรอยขูดนิดๆอ่าแต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับน่าใช้สำหรับคันนี้ในราคาที่ถูกนะครับผม MITSUBISHI ATTRAGE เอามาดูที่ในส่วนของ ภายในของตัวรถนะครับห้องโดยสารภายในนี่คือด้านหลังของตัวรถนะครับคุณผู้ชมเป็นเบาะผ้านะฮะเบาะผ้า นะครับ โทนสีดำภายในก็ถือว่า นี่คือภายในของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าคันนี้น่าใช้น่าเป็นเจ้าของนะเป็นเบาะผ้าค่อนข้างกว้างนะครับ MITSUBISHI ATTRAGE มองไกลๆเนี่ยเหมือนจะคันเล็กแต่พอเราได้สัมผัสได้นั่งข้างในก็ถือว่ากว้างนะครับไปห้าคนโดยสารห้าท่านก็ถือว่าสะดวกสบายนี่คือภายในของตัวรถด้านหน้านะครับคุณผู้ชมเบาะผ้าเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะสำหรับคันนี้นะครับด้านข้างริ้วรอยต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะ ทีนี้จะพาไปดูในส่วนของภายในของตัวรถ อ่ะมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาป้ายออกก่อนนะ นะครับตัวพลาสติกเองนะครับตรงนี้นะครับเจ้าของเดิมยังไม่แกะเลยนะครับคุณผู้ชมครับพลาสติกเดิมๆนะครับเจ้าของเดิมไม่เคยแกะเลยนะสำหรับคันนี้อ่า แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับควบคุมระดับเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม รับสายวางสายได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เลขไมล์สำหรับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าร้อย กิโลเมตรนะครับผมตัวนี้รถปี สิบเจ็ด เนาะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถ ห้า ปีไมล์แสนโลอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับเฉลี่ยแล้วปีละ สองหมื่น โลถือว่าขับระยะทางตามปกติไม่เยอะไม่น้อยพอดีนะครับผมนะ ในส่วนของ ออปชั่นของมิตซูเนี่ยเขาให้มาเยอะหน่อยนะครับผมปรับนะครับผมกระจกซ้ายขวานะครับมีปุ่มปรับอัตโนแบบตรงนี้นะครับผมแล้วก็อาทีนี้มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อวิทยุได้ นะครับผมวิทยุได้หรือ ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้หรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ เล่นเพลงจากมือถือเปิด YouTube ฟังเพลงได้นะครับได้ครบหมดเลยนะครับหรือว่าจะเชื่อมต่อเวลาเราขับรถเดินทางไกลนะครับผมไม่สะดวกถือมือถือแต่ว่าต้องรับสายนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเรามากยิ่งขึ้นตัวแอร์นะครับผมเป็นแบบแมนนวลนะครับก็ถือว่าแอร์ยังฉ่ำสบายสำหรับคันนี้นะนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะครับผม นี่รถเพิ่งเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์มิซูมาอ่าที่ศูนย์มานะครับผมสำหรับคันนี้นะอ่าเพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้พร้อมเลยนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้ สวยนะครับผมน่าใช้ถ้าเป็นรถใหม่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าแสน สำหรับคันนี้แต่วันนี้นะครับผมขายในราคาเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ถือว่าเซฟเงินกับในกระเป๋าได้เกือบ สองแสน เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าคุ้มเลยแหละนะครับด้านในของตัวรถนะครับโฟกัสที่น็อตเลยแล้วกันนะครับน็อตเดิมๆนะครับผมน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยสำหรับตรงนี้นี่นะครับห้องเครื่องนะครับผมก็ถือว่าสภาพสวยนะครับผมรับประกันเลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาใครที่สนใจนะครับผมอยากจะเป็นเจ้าของสำหรับ Mitsubishi นะครับผม Attrage คันนี้เป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้า นะครับเป็นเครื่องสามสูบนะครับสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในยุคที่ น้ำมันราคาดิดตัวสูงขึ้นแบบนี้นะครับใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับรีบโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวฟิวส่งรูปภาพให้ชมเพิ่มเติมหรือถ้าใครต้องการอยากจะชมวิดีโอคอลก็โทรมาได้เลยนะครับผมหรือนะครับอยากจะให้โฟกัสจุดไหนรีวิวเพิ่มเติมบอกมาได้นะครับเน้นง่ายๆเลยนะครับผมทุกวันนี้ทุกอาชีพออกรถง่ายมากออกออกกับกาฟิลยิ่งออกง่ายครับคุณผู้ชมครับ ทุกๆอาชีพออกรถง่ายที่สุดต้องมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ฝากไว้ด้วยกับ Mitsubishi Attrage คันนี้รอคุณเป็นเจ้าของอยู่ เซฟคุ้มค่าประหยัดสุดๆฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ฟิลขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรอคุณเป็นเจ้าของอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ